สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ แมคโครหลานชายออกมาใหม่นะฮะ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม สามตันสามเนี่ยตู้แอร์
นายไปถอยนาย
สามตันสาม นี่ ออกมาวันนี้ครับ เอ ไอ ไอ้มืดมึงรับคนขับไหมนี่
ลุงจะไปครับ รับคนขับก็ต้องออกใหม่อีก
แล้วมึงยาวรถไหลทุกทีดิ
ขาดพวกล้อเนาะ
เอ
ก็เนี่ยนะเนี่ยเริ่มนั่งเลยนะ
อ ฮะ
ลายไม่เด็ด ลายไม่มี
นั่งเนี่ยรอพวกล้อนั่นแหละ
มาตังหนูอ่ะ
อยากได้หกล้อก็ต้องทิ้งตัวนี้เด้
โอ้ เด็กโคเด็ก
มีปัญญา
โอ้ไม่เอานี้ด้วย
หมดแล้ว ส่งทลายในมืด
ครับ
ส่งทลาย
สองสองหมื่นสี่
มันนั่นแหละ
มีตังค์ทำทุกวันก็รู้
ไปหาป้าดัง
ต้องวิ่งหา เพื่อนฝูงเยอะๆวิ่งหานั่นเข้ามากๆ
มี
พี่บอกแล้วพี่เป็นไร
ผมมีทุกวัน
เออนั่นแหละต้องวิ่งเผื่องานไว้จับขาใหญ่ๆเอาไว้ เพื่อนฝูง
เนี่ยพี่จะกดรับเองนะโอเคไหมเข้ามาเลย
พ่อก็อยากได้ขึ้นแหละจะไม่มีปัญญา
ทำไมอ่ะ
ปัญญา
ไม่ขึ้นเอากด สวมใส่เอ้ยไม่ต้องกดลงกดลงเฉย
ที่จะเอาไม่เอา งานเนี่ย
ไหน นี่กดลงพี่เป็นเพื่อนกัน
รับผิดชอบไหวไหมล่ะ ชอบเอง
ยิมมี่
ยังไม่ยังไม่เห็นอาร์มเลย
มีไปนั่งกับหนูได้ อืม
ทุกวันจะได้แบบนี้
เออได้แล้วไป
ห้าวันจะเห็น
เดี๋ยวนี้หกล้อน่ะถ้าจ้างเขาขับน่ะไม่เหลือดอก
ไม่เหลือต้องครับเอง
ต้องขับเอง
จะเหลืออยู่ประมาณ
ไปมีพี่จะลงแล้วนะ
ถ้ารับงานมาเอง
สามร้อยสี่ร้อยเหลืออยู่วันหนึ่งอ่ะ ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าขับเองอ่ะเหลืออยู่สามร้อยสี่ร้อยเหลืออยู่
โอ้เหลือมากกว่านั้น
เออ
เหลือเป็นพันนั่นแหละ ถ้าทำเองนะพวกเรา
ขยันต้องขยันครับ
เริ่ม
ขยันมีเพื่อนฝูงเยอะ
ทำงานตัวเองก็เหลืออยู่สองสามพัน
แล้วอื่นไหม
ๆเออ
วิ่ง
มันเรียนตี
แถวบุรีรัมย์เขาจ้างแค่วันคนขับแค่วันละสามร้อยเองจ้างถูก
มัน
ปนนั้นก็ยังไม่มีไม่เหลือแล้วรถรถเสีย
ไม่เหมือนบ้านเรา
มันคน
ทีไร
มันคนสู้
ซ่อมก็นั่นหมด
บุรีรัมย์มันสู้ปากช่องไม่ได้มันคึกคักสู้ปากช่องไม่ได้
ปากช่องราคาดีกว่า หกล้อเนี่ย บุรีรัมย์นี่ถ้าจ้างเขาขับแล้วเด้งทุกราย
ไม่เหลือแล้ว
อืม
เอาใหม่เดี๋ยวพี่จะชวนหมีแล้วกันเอาใหม่มีออกก่อน
ขนาดจ้างแค่วันละสามร้อยเอง
เออ
ปากช่องเนี่ยมันได้ดีที่สุดแล้ว
ปากช่องราคาดีที่สุดแล้วรถอ่ะ
บ้านเราขี่หมูขี่หมาก็วันนึงตั้งห้าร้อยเจ็ดร้อย
มันยังโปรเลยพี่ชายแปะ
โอ้ปากช่องนี่หกล้อคันนึงวิ่งหกเที่ยวกลับบ้านเรานี่บอกเที่ยวละห้าร้อยก็ได้ละสามพัน
นี่ได้ได้วางมาหรือเอามาเลย
วาง
วางอะไร
วางแสนห้าไอ้แสนห้าพัน
อืม วางสูง วางสูง วางสูงมันก็ให้ <laughs> เออ มันช่วยด้วย มันก็อยากขายนะ บี ยี่สิบเลย ใช้น้ำมัน บี ยี่สิบเนี่ย อย่าไปใช้เลย <laughs> นี่ครับ สามตันสามนะรุ่นนี้
ให้วิ่งฟรีสามเดือนเนี่ย จะได้เป็นก้อน
อ่าเขาก็ต้องอย่างนั้นแหละ เทคนิคขาย เอามีลายแยกด้วยเนี่ย ลายแยก ครับ เฮ้ยมีตู้แอร์สบาย ขับรถไม่มีแอร์มึงเอ้ย ทรมาน ยิ่งถ้าอยู่ในป่าสักหน่อยมึง <laughs> เออ เจอต้อเจออะไร ตีป่าเนี่ย ต้อ ก็ส่งสองหมื่นกว่าครับ เดือนหนึ่งนะ วางไปแสนกว่าบาทนะ แต่หลานเขามีงานประจำเนี่ยแหละ ไม่มีหกล้อแล้วทีนี้
ผมเสียกันเสียงูเนี่ย
ไม่มีหกล้อ
มันจะเรียนให้มันลงก่อน
ไปเบิกตังตรงไหนก่อนเนี่ย ไปเบิกตังตรงไหนก่อน ไปเบิกงานตรงไหนก่อนเนี่ย
เอา เอาโชคเอาใช้ก่อน <laughs>
งานมันรออยู่ วัดม่วง ช่วยหัวหน้าก่อน
วันเท่าไหร่ เออ ประมาณนั้นแหละ สี่พันห้าพัน
ห้าพันตายไป
อ่า
พวกขนมค่าสามพันห้า
ขนมผ้าโอ้ยมีเกลือเลยไม่รู้กี่ เท่าไหร่ เออ อืมครับ ก็ให้มีโชคมีชัยมีงานเข้าเยอะๆนะ ผมก็จะพยายามหางานให้ด้วย หางานให้ด้วย ก็ช่วยหลานหางานช่วยหลาน ติดต่องานให้ด้วย แต่ก็ขาดรถทุกนะ ขาดรถทุก
อะไร โอ้เอามาก็ยังใช้ไม่ได้อีก อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยดิ
ครับ ก็ถ้าขยันก็รอดครับแถวเนี้ย ขับเองฮะ ขับเองรอด ถ้าจ้างเขาขับก็คือ ก็เขาก็ไม่ถนอมรถนะ แล้วก็ขับอย่างเดียว เราไม่ค่อยดูแลให้ด้วย ถ้าขับเองเนี่ย เรารู้ใจแล้วก็ ใช้ไป ค่อยใช้ไปอะครับ เร่งเครื่องก็ไม่ต้องเร่งเยอะ รถพวกนี้อย่าไปเร่งเยอะฮะ ไปเรื่อยๆฮะ ยิ่งจะทำเป็นวันก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเยอะนะ ไหนจะเปลืองน้ำมันไหนรถจะโทรมแล้วก็พยายามอย่าเดินไกล ตัวเดินน่ะเดินไกลก็ไม่ได้ เดินแบบว่าเดินตามถนนอะไรเงี้ย ปัญหาก็คือเนี่ยตัวเดิน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ